พูดคุยกับพี่รองธีรศักดิ์ธนวรากุลจาก ซี จี เอส เอ็ม บี นะคะ พี่รองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สิ้นไตรมาสหนึ่งมาแล้วนะคะ ตอนนี้เซ็ตไต่ขึ้นมานะคะ ใกล้จะ พันเจ็ดร้อย แล้ว ขออนุญาตอัปเดตกลยุทธ์นิดนึงนะคะ พันเจ็ดร้อย จะยืนได้ไหมนะคะ ทีเฟกที่ลองมาถึงเวลาต้องปิดหรือยังคะ
ครับสำหรับแนวโน้มนะครับในระยะสั้นเนี่ยยังไปต่อนะครับสำหรับตัวของ เซ็ต เจ็ด นะครับหลังจากเบรกแนวต้านที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า นะครับขึ้นมาได้เนี่ย มีโอกาสนะครับทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับเอ่อมองแนวต้านที่เป็นจุดสูงสุดเดิมนะครับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ จุดนะครับเป็นจุดของการทยอย take profit นะครับแล้วก็เป้าสำหรับการขึ้นในรอบนี้ที่เล็งไว้เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ไม่เกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับน่าจะเป็นจุดขายที่ดีสำหรับการขึ้นครับผม
ค่ะ ส่วน เอส ห้าสิบ นะคะ ซีรีส์ M แล้วใช่ไหมคะตอนนี้
เอ่อใช่ครับ ยังสามารถเทรดในตัวของ Series H ได้นะครับแต่ว่าเนื่องจากเอ่อเทรนด์ในระยะกลางเนี่ยมันยังสามารถไปต่อนะครับเพราะฉะนั้นในฝั่งของตัวซีรีส์เอ่อ H เนี่ยนะครับยังแนะนำให้ลองได้นะครับในในการเก็งกำไรในระยะสั้นนะครับเพราะว่าจะหมดอายุในสัปดาห์หน้า ก็ การเบรกนะครับแนวต้านที่ หนึ่งพันสิบเจ็ด นะครับขึ้นมาเนี่ยก็มีแนวต้านถัดไปนะครับที่ หนึ่งพันสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่สิบ เลยนะครับเป็นจุดของการ take profit เพราะฉะนั้นในฝั่งของตัว เอส ห้าสิบ เอช สองสอง รวมไปถึง เอส ห้าสิบ เอ็ม สองสอง เนี่ยก็แนะนำลองนะครับถ้ายังไม่ย้อนกลับลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันสิบ นะครับต่ำกว่า หนึ่งพันสิบ เนี่ยจะเป็นจุด stop loss สำหรับการลองครับผม
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ เป็นจุด stop นะคะ จุด take profit อยู่ที่ หนึ่งศูนย์สามห้า เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
โอ้ กรอบค่อนข้างกว้างนะคะ ยังคงมีมุมมองขึ้นอยู่นะคะ ส่วนมุมมองของการประชุมกนง.ในวันนี้ล่ะคะ
ก็น่าจะคงอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะว่าในฝั่งของตัว sentiment แล้วก็การฟื้นตัวของเศรษฐกิจเรายังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับแล้วก็เรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยผมคิดว่ายังเอ่อแกปเนี่ยมันยังไม่ห่างมากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้เนี่ยน่าจะเป็นเอ่อการ น่าจะเป็นน่าจะเป็นสิ่งที่กนง.เนี่ยนะครับเลือกตัดสินใจแล้วก็ชะลอในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปในการประชุมของเฟดในครั้งหน้าแล้วเราก็ค่อยขึ้นตามไปอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ กราบขอบพระคุณมากเลยนะคะ สำหรับมุมมองกลยุทธ์ในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ลุ้น พันเจ็ดร้อย นะคะ ยังคงมีมุมมองเชิงบวก แล้วก็ยังคงเก็งกำไรนะคะ ตัว เซ็ต ห้าสิบ นะคะ ได้อยู่ค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ อ่า ซีรีส์ M นะคะ ซึ่งเป็นซีรีส์ใหม่นะคะ จะมีจุด stop อยู่ที่บริเวณ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งหก ยังสามารถถือ long ได้อยู่นะคะ แล้วก็จุด Take Profit อยู่ที่ หนึ่งศูนย์สามห้า นะคะ มอง ขึ้นนะคะ แล้วก็มี upside พอสมควรค่ะ ส่วนใครที่ต้องการเพิ่มผลตอบแทนนอกจากเทรดตัวของ เซ็ต ห้าสิบ อย่างเดียวสามารถใช้ ดี ดับเบิลยู เข้ามาช่วย ในการเพิ่ม leverage นะคะในการ trading นะคะ เก็งกำไรขาขึ้นใช้ เอส ห้าศูนย์สองแปด ซี สองสองศูนย์หก เอ ของค่าย ยี่สิบแปด Macquarie มีค่า gearing สิบห้า sensitivity ศูนย์จุดเก้าสอง นะคะ และเก็งกำไรขาขึ้นเทรด long call เอส ห้าศูนย์สองแปด ของ ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ค่ะ ส่วนใครที่ติดตามเทรดตัว ดี ดับเบิลยู อยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้เลือกค่าย ยี่สิบแปด Macquarie นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหุ้นรายตัว เซ็ต ห้าสิบ นะคะ ตลาดต่างประเทศในฝั่งของฮ่องกงแล้วก็ทางสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เพียงแค่ท่านเป็นเพื่อนกับ Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ทาง ไลน์ Search at Thai ดี ดับเบิลยู นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code มุมจอรับบทวิเคราะห์ แล้วก็กิจกรรมดีๆ ฟรีสัมมนากันไปเลยนะคะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทย ดี ดับเบิลยู.